สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงเช้าครับ เริ่มจากเรามาดูปัจจัยที่ผลต่อสภาพอากาศในวันนี้นะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ต่อมาเรามาดูภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับ จากภาพถ่ายของดาวเทียมก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเรามีเมฆปกคลุม โดยมากจะอยู่ทางด้านตะวันออกและด้านตะวันตกของภาคนะครับ ต่อมาเป็นพยากรณ์อากาศประจำวันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่าย สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน